เดี๋ยวหาที่จอดยิงฟรีก่อน จอดตรงนี้ก็ได้นะ ยิงฟรีอ่ะ
ไม่มันไม่ยิงฟรีมันจะลงข้างบนน่ะ
มีซ้ายก็มี
ถ้าจะเข้าก็เข้าเลย
ทิ่มเลยก็ได้ทิ่มเลยก็ได้สองตัวเองทิ่มเลยทิ่มเลย ตายหนึ่ง
ตายหมดแล้ว ลงมาแล้ว พลาดแล้วกระโดดลงมา
เดี๋ยวตี้บน
ไปไหนดีเรา
ตี้บน
เราขอดูมันก่อนมันอยู่ตรงไหน ตีบอลอ๋อ
บ้านข้างบนหรือเปล่า
อยู่ขอบวงหรือเปล่า
อ๋อนี่ไง
ตีล่างตีล่าง
มันบวกกัน
อยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวผมแชร์
ล้มแล้วล้มแล้ว
ลงแล้วลงแล้วไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเดี๋ยวผมเดี๋ยวอย่ารอผมได้แล้ว
เลยเดี๋ยวผมดูให้ ก่อนเลยไปก่อนเลยเดี๋ยวผม ยิงฟรีให้
ไปอยู่ด้านบนไปอยู่ด้านจอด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 
หัวตัวนะหัวตัวนะ หน้ามีหน้า
ตายหมด
สวย เดี๋ยวขวา
เลยหรือยังไง
เฮ้ยหลังผมโอ้โหหลังผมเลยหลังผมเลย
ต้องขึ้นไปที่สูงเพื่อน
ตรงนู้นมีนะตรงนู้นมีนะ
Marked a location.
ตรงนู้นมี หินนี่มี
Marked a
มันอยู่
หินนี่มี
location.
ตรงไหน
หินหลังบ้านเนี่ยหินเนี่ย
Marked a location.
เดี๋ยวช่วยเพื่อนก่อนก็ได้
หินหน้า
ตาย
สวยครับสวย
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
เหลือ
เสียงไมค์ช็อตมากเลยเพื่อน ที่เหลืออยู่ไหนเนาะไปไป
ที่ตรง
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ ทำอะไรเพื่อนเบอร์ 4ไปไปไป อยู่ตรงไหนก็ไม่บอกนะ ล้มเหรอ
ตายเลยตายเลยตายเลยมันตายเลยมันตายเลยมันตัวเกษตร ไม่ผมช็อตนะมันช็อตนะ
โอเค
สวย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะ สุดยอดสุดยอดครับผม ทีมนี้สุดยอดมาก